สวัสดีค่ะ วันนี้คุณป้อมมีเคสอะไรมาแชร์ให้พวกเราได้ฟังกันคะ
จริงๆวันนี้มีเรื่องของตัว EXO นะที่จะ
อืม
มาแชร์ที่ดูแลผู้ป่วย ดูแลคนที่ดูแลผู้ป่วย
อ่า
แต่วันนี้เห็นมีเคสเยอะแล้วก็เลยเอาเคสตัวเองที่เป็นจุดนำที่ทำให้คนที่ดูแลผู้ป่วยสนใจก็เลยเลือกเอาเคสนี้มาแชร์ก่อนเคสหนึ่งนะคะก่อนอื่นขอให้ดูภาพนี้ก่อนเพราะภาพนี้เป็นตัวเปิดเรื่องเลยนะคะภาพเมื่อ10
ค่ะ อืม
ปีที่แล้วนะคะมันก็เด้งขึ้นมาใน Facebook ถ้าให้ทางบ้านทายอาจจะทายไม่ถูกนะว่าป้อมมาคนไหนนะคะ แต่ป้อมจะเฉลยให้ว่าภาพนี้ มันทำให้เดือนที่ผ่านมาเนี่ยป้อมปิดออเดอร์ EXO เยอะมาก
อืม
EXO กับมีนเนาะ
ค่ะ
EXO กับมีนก็คือเห็นแล้วเนาะเดี๋ยวป้อมจะให้ดูว่า ปกติภาพโปรไฟล์ของป้อมก็จะเป็นแบบนี้เนาะปัจจุบันแต่ถ้าให้เปรียบเทียบแล้วอันนี้ถ้าคนไม่รู้จักอาจจะคิดว่ามันเป็นภาพเมื่อ10
อืมค่ะ ค่ะ
ปีที่แล้วแต่จริงๆไม่ใช่มันคือภา
ค่ะ อืม มันคือภาพนี้
พนี้ซึ่งแก่และดำไปมากเมื่อ10 ปีที่แล้วเนาะ
คือเขาเรียกว่าแมนเลยอะค่ะ
คือไม่ได้แมนเรียกว่าแก่ไปเถอะพี่ไม่ว่าอะไรเรียกแก่ก็แก่ไปเถอะไม่ว่าอะไรเลย
เออเออเออ
เดี๋ยวพี่จะให้น้องกวางช่วยนิดนึงซึ่งปกติแล้วอะ
ค่ะ ค่ะได้ค่ะ อือหือ
ตัวเราเองเนาะก็พี่เป็นคนที่มั่นใจในตัวเจลมากๆมาอยู่แล้วเพราะเรากินมาก็ปีนี้เข้าปีที่11
ค่ะ
12แล้วเนาะ
อืม12 ปีแล้ว
ใช่ใช่ด้วยหลายเรื่องด้วยสุขภาพแล้วแต่ที่เห็นชัดเลยคือ4ตัวนี้
นี่ค่ะ
4ตัวนี้ป้อมจะไม่เคยพลาดเลยแม้แต่วันเดียวเนาะ
อืม สี่ตัว
บางครั้งเนี่ยตัว EXO เนี่ยจะกินวันละ 2-3 ซองด้วยซ้ำกรณีที่ปวดหัวป้อมบอกได้เลยว่า
อืม
ท้าให้พิสูจน์ได้เลยนะว่า
EXO ตัวนี้นะคะ
ใช่ EXO ตัวนี้นะในวันที่คุณปวดศีรษะเนี่ยหรือว่ามีเรื่องเครียดเนี่ยป้อมท้าเลยว่าให้ลองทานตัว EXO เนี่ย
ค่ะ
ไม่ถึง2 ชั่วโมงคุณจะลืมไปเลยว่าคุณปวดหัวเพราะว่าพี่เคยปวดจนแบบว่าบางทีมันเครียดแล้วเส้นเคยไหมที่แบบว่ามันเส้นมันปูดอ่ะ
อืม เส้นแบบปูด อืม
ซึ่ง นอกจากว่าเราทานแล้วช่วยเรื่องของการนอนหลับป้อมท้าพิสูจน์เรื่อง ของตัวที่คลายเครียด
ค่ะ
แล้วก็ตัวมีนเนาะตัวมีนตัวนี้จะเป็นวิตามินที่ป้อมทานหลังอาหารเช้าอยู่แล้วตัวนี้ก็จะก่อนนอนหรือว่าช่วงที่เราปวดศีรษะปวดหัวหรือเครียดเนี่ยตัวนี้ป้อมแนะนำให้ลองดูนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวอูมินี่เราก็รู้อยู่แล้วว่าเราป้องกัน คือป้อมยังไม่ได้ป่วยอะไรแต่ว่าป้อมป้องกันก่อนป่วยเนาะแล้วเดี๋ยวป้อมจะให้ดูผลลัพธ์อีกทีหนึ่งว่า
อือหือ ค่ะ ค่ะ
10 ปีที่เราป้อมเรียกว่าเป็นการลงทุนกับร่างกาย
ค่ะ
ถ้าคำนวณเป็นราคาแล้วป้อมคิดว่ายังไงมันก็ถูกกว่าที่เพื่อนรุ่นเดียวกันเขาไปหาหมอซึ่งร่วงโรยไปเหมือนใบไม้ร่วงเลยป้อมบอกให้
อืม อืม
ตอนนี้ป้อมอายุย่างเข้า49แล้วนะ
ค่ะ
ย่างเข้า49มา จากกุมภามาก็ 8-9 เดือนแล้วนะป้อมจะก้าวเข้าสู่50แล้วนะ
อื
เดี๋ยวป้อมจะให้ดูผลอีกครั้งหนึ่งที่หลังนะ
ม อืม
ว่าเมื่อ
ค่ะ
10 ปีที่ผ่านมากับตัวนี้ป้อมชอบมากเลยตัว
ค่ะ
Heart นี่ป้อมชอบมากเลยเพราะว่า จะเห็นในรูปอย่างเมื่อกี้นี้จะเห็นว่าป้อมเนี่ยดำล่วงหน้ามา10 ปีแล้วแล้วก็ผิวไม่ได้เป็นแบบนี้นะนี่เพื่อนจะบอกแล้วก็คนรอบข้างเนี่ยจะบอกเลยว่าเมื่อสมัยก่อน
ค่ะ ค่ะ
คือเรียกว่าตอนนี้ผิวอะละเอียดขึ้นเยอะมาก
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเพราะว่าป้อมไม่ได้เป็นคนไปนวดตัวหรือว่าไปนวดหน้าหรือไปนวดผิวที่ป้อมทำต่างจากสมัยก่อนก็คือป้อมทานเจลเท่านั้นเอง
ค่ะ อืม
เมื่อประมาณเดือนที่ผ่านมาตัว
ค่ะ
รูปเมื่อกี้มันกระเด้งขึ้นมาใน Facebook นะเพราะเราจะเอาบันทึก
อืม เป็นความทรงจำ
เป็นความทรงจำไว้กี่ปีผ่านมามันก็จะเด้งขึ้นมาป้อมก็เฮ้ยก็ตกใจตัวเองเหมือนกันเอ๊ะนั่นเราหรือเมื่อ10 ปี <laughs> ตกใจมากถึงก็ต้องรีบเซฟไปเลยเพราะอะไรเพราะว่าในความตกใจมันมีความภูมิใจมากๆด้วย
อืม
เพราะว่าในความภูมิใจนั้นคือเพื่อนจะชมว่าอุ้ยทำไมเด็กจัง ไม่เป็นผู้หญิงมาบอกได้เลยทั้งร้อยถ้าบอกว่าไม่รู้สึกอะไรโกหก
ใช่
ถ้าใครชมว่าเราสวยหรือเราเด็กลงเนี่ย ยิ้มแบบว่ามันมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกซึ่ง ไอ้ความสุขแบบเนี้ยป้อมก็ไม่เก็บไว้คนเดียวนะป้อมก็จะส่งไปให้ลูกค้าดู
ค่ะ อืม
อันนี้ป้อมให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามันก็น่าภูมิใจมากโขอยู่นะ
ค่ะ
อันนี้ให้ดูเมื่อกี้ให้ดูภาพแก่เนาะอันนี้ให้ดูภาพอ่อนเยาว์ลงมา
เปรียบเทียบนะคะเปรียบเทียบ
เปรียบเทียบนะคะ
ตั้งแต่ทานเจลมานะคะ
ตัวนี้คือ10 ปีที่แล้วนะคะ
อืม
อันนี้คือภาพปัจจุบัน
อื
นะคะนี่ภาพปัจจุบันนี่ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ
ม เปลี่ยนแปลงมาก
ใช่ป้อมถึงบอกว่า บางครั้งเราก็ต้องยอมอายถ้าเราจะโชว์อดีตนะแต่ <laughs> บางครั้งป้อมก็ถามว่าอายไหมโชว์ภาพเมื่อ10 ปีอายมากแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วไง
ค่ะ
ตอนนี้มันดูดีขึ้นเราก็ต้องเราก็ยอมอายนิดนึงเพราะว่าเราต้องเป็นต้นแบบ ให้ลูกค้าดูว่าเฮ้ยเนี่ยป้อมกินเองนะ
ค่ะ
แล้วเมื่อ10 ปีแล้วนี่ก็คือตัวจริงๆ
อืมจริงจริงๆเลย
ซึ่งพี่ก็ทำรูปเนี้ย
ค่ะ
เวียนส่งไปในทั้งเป็น story พี่จะใช้ใน story LINE story เฟซบุ๊กเยอะมากก็คือจะวนแบบเนี้ย
อืม อืม
แล้วลูกค้าก็มาถามว่าคุณป้อมกินอะไรหรอเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเราอะขายอูมิอย่างเดียวแล้วก็ตัวเจลบางคนไม่รู้นะว่าเจลมีหลายสี
อืม อื ม ค่ะ
บางคนคิดว่า อูมิอะมันช่วยของไตอย่างเดียวไม่ใช่
อืม
ก็เลยพบว่าพอเขาเห็นตัวเราว่ามันชัดเจนไง
ค่ะ
คือยิ่งนานวันขึ้นเวลาผ่านไปทำให้เราดูดีขึ้นดูเด็กลงอย่างชัดเจนมากใช่ไหมก็ได้ออเดอร์มาเพราะว่าบางทีเราบอกคนอื่นอะ
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่นี่คือตัวตนของเราตัวจริงเสียงจริงมา
ค่ะ
ก็ทำให้เดือนที่ผ่านมาเนี่ยป้อมปิด EXO ได้เยอะมาก
อืม
ก็วันนี้ก็เลยอยากจะมา confirm ด้วยความมั่นใจว่าอย่าลืมเก็บรูปตอนที่เราขี้เหร่ไว้ด้วยอย่ารีบทำลายนี่พี่ก็ทำลายไปหมดแล้วเหลือภาพสุดท้ายถ้าจะไปหาขี้เหร่กว่านี้ก็หาไม่ได้แล้วเพราะว่าอันนี้สุดๆแล้วนี่ดีนะที่ Facebook ช่วยบันทึกไว้ให้เราถึงมีอ๋อมีสินทรัพย์ของเราเมื่อตอนเราแก่เก็บไว้นะ
เออค่ะ
อันนี้ก็เลยมา confirm ว่าวันนี้นะคะว่าตัวเจลทุกตัวเนี่ย
ค่ะ
คือมันเขาเรียกว่าบำรุงฟื้นฟูจากภายใน
ใช่แล้วค่ะ
ให้เราเห็นผลได้ชัดเจนแบบนี้ค่ะนี่มาย้ำอีกทีหนึ่งนะคะ
ค่ะ โอเคค่ะก็ขอบคุณมากค่ะเคสนี้นะคะ
ค่ะ